ข้าวปั้น ข้าวปั้นสวัสดีครับ มารับเลยครับ นะมารับเลย โอ้ ข้าวปั้นมารับเลยนี่ ข้าวปั้นมารับเลยนี่ รู้ได้ไงเนี่ยมาเนี่ยฮะ รู้ได้ไงมาเนี่ยฮะโอ้ยข้าวปั้นเอ้ย ข้าวปั้นมารอรับเลย ข้าวปั้นมารอรับเลยเหรอเนี่ยฮะ ข้าวเจ้าโอ้ข้าวเจ้าวิ่งจิ้ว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 เลยนี่โอ้ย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  ข้าวเจ้ามารอรับด้วยนะนี่แม่กับลูกนะเนี่ย ข้าวปั้นอันนี้ข้าวเจ้าโอ้โห น่ารักมากๆเลย น่ารักจริงๆมารอรับครับมารอรับ โอ้โอ้โอ้อ้วนบึกเลยนะข้าวเจ้าแสนสวยนี่โอ้ยน่ารักจริงๆมาตะหมอบมาหมอบนะครับมาหมอบสวัสดีนะครับ มาหมอบสวัสดี สวัสดี โอ้ ข้าวเจ้าเอ้ย น่ารักจริงๆ มาหมอบสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไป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 ขึ้นบ้านไปมาเร็วมาเร็วมาเร็วมานี่มา ไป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  มาเร็วโอ้น่ารักจังเลย มารอรับครับมารอรับนะครับผมไปวิ่ง ไปทำงานมานะครับไปทำงานมาก็เลย4 ทุ่มนะครับน้องแมวมารอรับนะครับมามาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วไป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  มาเร็ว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 ไปขึ้นบ้านไป มาเร็วมาเร็วโอ้น่ารักจริงๆเลย มาเร็ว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 มาข้าวปั้นมาข้าวปั้น มาเร็ว ไปทำงานมาน้องแมวก็มารอรับต้อนรับนะครับนี่โอ้น่ารักจังเลยไป ขึ้นบ้านโอ้โหไปเร็วมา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 มามามา ขึ้นบ้านไป มาเร็ว นะ ข้าวปั้นขึ้นมา มาข้าวเจ้ามา มาเร็ว จิ้วโอ้โหวิ่งจิ้วเลยเนี่ยไป มาเร็ว น่ารักมาก มาเร็ว มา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 ปุ๊บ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  โอ้ ไปแล้ว เจ้าข้าวเจ้า ข้าวเจ้านะครับ เดี๋ยว กินอาหารเม็ดครับกินอาหารเม็ด มารอรับนะครับมารอรับนะครับน้องแมว น่ารักมาก อาหารเม็ด ทำงานมานะครับน้องแมวมารอรับนะครับ น่ารักจริงๆโอ้ยอ้วนเลยอ้วนปึ๊กเลย ฝากให้กำลังใจน้องแมวด้วยนะครับ โอ้ยเหนื่อยครับเหนื่อย